Football Analysis เริ่มยังไง ทำยังไง ใช้โปรแกรมอะไร ผมจะมาอธิบายให้ฟัง เบื้องต้นแล้วเนี่ย คือเราก็คงชอบดูบอลอยู่แล้วแหละ เวลาเราดูบอลน่ะ เราก็ต้องดูบอล แล้วก็เอาหลักการมาคู่กัน อย่างเช่นว่าเราดู structure ก่อนในภาพกว้างเป็น สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม หรือ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือเป็น สาม สี่ สาม แล้วแต่ทีมที่จะเล่น เพราะว่าในแต่ละแผนมันจะมีdetail ที่แตกต่างกัน มีช่องว่างในการโจมตีที่แตกต่างกัน ฉะนั้นก็เป็นเรื่องหลักที่ต้องมองให้ออก ต่อมาก็เรื่องของ phase ในเกมต่างๆ เช่น high press mid block หรือว่า low block หรือจะเป็นเกมรุกก็จะเป็น build up จากประตู ตรงกลางทำอะไร แล้วก็ตรง final third เขาเข้าทำกันยังไง ต่อมาเป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมในการทำงาน ตอนผมทำงานแรกๆเนี่ย ตอนนั้นก็ใช้การอัดหน้าจอเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เอา session ซ้อมหรือว่าไฟล์วิดีโอ full match เนี่ยมานั่งอัดหน้าจอ ก็ใช้การพิมพ์ในชื่อคลิปว่าเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์อะไร ดีไม่ดียังไง ถ้าจะมากขึ้นมาหน่อย เป็นโปรแกรมทั่วไปในการตัดต่อก็จะเป็น CapCut หรือว่า DaVinci Resolve ที่ฟรีทั้งคู่ แล้วก็มีฟังก์ชันในการ marking เหตุการณ์ทั้งคู่เหมือนกัน หรือจะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับวิเคราะห์เกมโดยเฉพาะ เช่น LongoMatch หรือว่า Metiga ก็มีเวอร์ชันฟรีเหมือนกัน แต่อาจจะถูกจำกัดการใช้งานบางอย่าง แต่แค่นั้นมันก็พอสำหรับการทำงานแล้ว สุดท้ายก็คือการที่เราเอาข้อมูลทั้งหมดมาสรุปเป็นเรื่องราวเดียวกัน ว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรที่เราวิเคราะห์มาเป็นทีมนี้หรือเป็น session ซ้อมของวันนี้ประมาณนี้ในการทำงานสำหรับไอเดียคร่าวๆของการวิเคราะห์เกมก็จะมีประมาณนี้สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการดูบอลมากขึ้นก็ขอบคุณครับ